เอาละครับผู้ชมครับ Star Road Trip นะฮะคู่ซ่าควงสตาร์แซ่บสัปดาห์นี้นะครับ เรามาอยู่ที่ Flow House นะครับกับแขกรับเชิญ
โอ้เรียกว่าสุดแซ่บค่ะ ผู้ชายมองทั่วเมืองน้องต่าย ชัชฏาภรณ์ ชีบอกชีเคยยืนได้แล้วชีจะลองยืนดูว่าชีลองยืนแล้วค่ะ อ่ะดูเร็วดูเร็วนี่ไปแล้วค่ะอ่ะปรบมือหน่อยไปแล้ว
ดูเหมือนกับว่าท่านั่งมันจะ basic เกินไปเอาท่ายืนเลย
ท่าสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะดูท่าโอ้ดูจะเป็นคนตูดแอ่นนะคะเนี่ย
เก่งมากอ่ะ ไปแล้ว